สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มากับคอนเทนต์ที่หลายๆคนกำลังรอคอย rov Skin Story จักรวาล สกิน Dimension Breaker part ที่ สอง พูดถึง part ที่ สอง แสดงว่าต้องมี part แรก เดี๋ยวผมจะทิ้ง playlist ของ rov Skin Story เอาไว้นะครับ นอกจาก สกิน Dimension Breaker แล้วเนี่ย ยังมีสกินอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักให้ไปเลือกดูกันด้วย เมื่อ สอง ปีก่อนเนี่ยผมได้เคยทำ part แรกไปแล้ว มันจะเป็นการเจาะฮีโร่สี่ตัวแรกในจักรวาล Dimension Breaker นั่นก็คือ ไวโอ เทวานัส นาคอส แล้วก็ lauriel แต่หลังจากนั้น สอง ปีผ่านไปนะยังมีอีกสองฮีโร่นั่นก็คือไอริและวาลไฮที่เข้ามาร่วมในจักรวาลนี้ ก่อนที่จะไปเล่าประวัติกันผมขอเกริ่นเกี่ยวกับจักรวาลของสกิน Dimension Breaker สักนิดนึงก่อนนะครับ ซึ่งจักรวาลสกินนี้เนี่ยจะเกิดในโลกคู่ขนานกับโลกจริงในศตวรรษที่ ยี่สิบสอง เมืองสถานที่ที่เกิดก็คือเมืองชื่อนีโอโตเกียว ว่ากันว่าในเมืองนี้เนี่ยเมื่อประตูมิติเปิดออกจะทำให้ปีศาจจากต่างมิติเนี่ยเข้ามาสร้างความวุ่นวายในโลกนี้ได้ ประชาชนก็เดือดร้อนส่งผลให้ต้องมีผู้พิทักษ์มิติคอยจัดการกับศัตรูสู้กับปีศาจต่างๆ และทำให้ประชาชนเนี่ยปลอดภัย โดยผู้พิทักษ์มิติจะมีผู้ช่วยที่เป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่เรียกว่าไซบิลซึ่งอารมณ์เหมือนเป็นอาวุธหรือยานพาหนะนั่นแหละ ซึ่งไซบิลก็จะมีรูปร่างความสามารถทักษะต่างๆ แตกต่างกันไป อย่างที่บอกครับตอนนี้นะครับจักรวาล Dimension Breaker เราเนี่ยผ่านมา หก ปีแล้วก็มี หก ฮีโร่นั่นก็คือ Violet Teonas Nakroth Lauriel ไอริและ Valheim ซึ่งการเปิดตัวของฮีโร่สกิน Dimension Breaker เนี่ยจะเกิดขึ้นทุกประมาณเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาของทุกปี มันมีช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ไม่มีฮีโร่เปิดตัว นอกจากนั้นก็มีทุกปี ไปครับเราไปเจาะประวัติของฮีโร่สองตัวที่เหลือในจักรวาลนี้กัน เริ่มต้นที่ไอริ ไอริเนี่ยเปิดตัวตอนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งในจักรวาลนี้เนี่ยไอริเนี่ยเป็นเด็กสาวมปลายธรรมดา เธอเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกับไวโอและเทวนัส แต่เหมือนว่าไอริเนี่ยจะไม่ได้รู้จัก สอง คนนี้นะครับ ในวิดีโอเปิดตัวเนี่ยจะเล่าว่าหลังเลิกเรียนไอริก็ได้รีบไปทำงานพิเศษในคาเฟ่พอมาถึงคาเฟ่ไซบิลของไอริก็พุ่งเข้ามากอดเลย แสดงให้เห็นว่าไอริคือหนึ่งในผู้พิทักษ์มิติ ที่คอยสู้กับปีศาจต่างมิติสร้างความวุ่นวายให้นีโอโตเกียวนั่นเองพอมาถึงคาเฟ่สถานที่ทำงานไอริก็เปลี่ยนชุดเป็นชุด maid แบบอิราชัยมาเซเลยทุกคน เธอก็ทำงานตามปกติ แต่มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอยู่ดีๆคาเฟ่ระเบิดโอ้โหคือคาเฟ่ที่สวยๆกลายเป็นซากปรักหักพังเลยไอริก็รู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากลแล้ว และอยู่ดีๆก็มีก้อนหินก้อนหนึ่งพุ่งเข้ามาจะโจมตีเธอ แต่ไซบิลเพื่อนรักของเธอก็ได้เอาตัวมาบังเอาไว้ น้องไซบิลสลบไปเลยไอริโกรธจัดจึงต้องเปลี่ยนไซบิลมาเป็นอาวุธพร้อมสู้กับศัตรู ซึ่งไอริรู้อยู่แล้วว่าไอตัวต้นเรื่องมันคือใคร เอาจริงทุกคนเดาได้เพราะว่าในจักรวาลนี้มีตัวร้ายแค่ตัวเดียวนั่นก็คือยายครูห้องพยาบาลลอเลียวนั่นเองไอริในชุดพร้อมไฟพูดว่าถ้าคิดจะทำลายที่นี่ต้องข้ามศพฉันไปก่อน พูดพลางไม่รอช้าไอริเปิดก่อนครับตามสไตล์ fighter พุ่งขึ้นตึกไปเลยจ้า เทพจัดแต่ลอเลียวที่เห็นแบบ bird eye view มาแล้วว่าไอริพุ่งขึ้นมาใช่ไหมลอเลียวแค่ยกมือขึ้นบล็อกเบาๆไอริกระเด็นออกมาเลยจ้าตามสไตล์ตัวร้ายแบบพลังเยอะๆแล้วลอเลียวก็พูดอย่างเย้ยหยันว่าออนฮัทพร้อมกับมองไอริด้วยสายตาที่ไร้ความหวาดกลัว จากนั้นสองคนนี้ก็เตรียมปะทะกันอีกครั้งวิดีโอ cinematic เนี่ยมันจบแค่นี้เลยนะครับเสียดายนะเนื้อเรื่องมันน้อยไปหน่อยไม่เป็นไรคราวนี้เรามาดู detail ของสกินไอริ Dimension Breaker กันดีกว่า ด้วยความที่สกินนี้เนี่ยเปิดตัวมาเป็นปีที่ ห้า แล้วไอริเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่มี detail เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น costume สกินที่สวยงามเท่แล้วก็เซตแรกๆไซบิลจะเป็นแค่สีเดียวใช่ไหมแต่ว่าของไอริเนี่ยเป็นไซบิลที่มี detail บอกว่าเออเป็นผู้ช่วยในคาเฟ่เออตามเนื้อเรื่องด้วย และสกินไอริเนี่ยมาในธีมสาว maid สองบุคลิก ด้านหนึ่งเนี่ยเป็นสาว maid สดใส บริการลูกค้าแต่อีกด้านก็คือเป็นผู้พิทักษ์มิติสุดแกร่งอันแรกนะดูแค่ฉาก warp detail ก็เยอะแล้วคือไอริเนี่ยเปลี่ยนจากชุดต่อสู้มาเป็นชุด maid อิราชัยมาเซแล้วก็มีโต๊ะมีลูกค้าอะไรด้วยเออน่ารักมากๆนะและนอกจากนั้น skill หนึ่ง skill สองเนี่ยมีความวิบวับมีสีเนี่ยตามธีมของ Dimension Breaker ของไอริและถัดไปที่ skill Ultimate Ryu no Ikari เราจะเห็นว่าจะมีไซบิลของไอริเนี่ยอยู่ข้างบน ซึ่งจะเป็นธีมสีน้ำเงินเหลือง และสิ่งที่เปลี่ยนไปของ map ถ้ามี skin ของไอริมาในเกมก็คือ creep ทั้ง สาม ตัวก็จะเปลี่ยนไปตามนี้เลยเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งใครหลายคนน่าจะรอคอยอยู่ว่าเออจะเปลี่ยนอะไรใน map บ้างก็คือเปลี่ยนเป็น creep นะไอริเนี่ยเป็นฮีโร่ fighter ที่ skill ต่างๆ แล้วต้องกดต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นตีปกติลง ulti skill หนึ่ง skill สองทำให้ตัวนี้เนี่ยพอไปดูเอฟเฟกเนี่ยมันดูเพลินมากมันวุบวับวุบวับเอฟเฟกขึ้นมาตลอดเวลาทำให้ผมคิดว่า skin นี้เนี่ยก็คือสวยมากๆเลยสำหรับแฟนๆไอริหรือแฟนๆจักรวาล Dimension Breaker ถ้าย้อนกลับไปในอดีตจำได้ไหมว่า Dimension Breaker เนี่ยเพิ่งมีเพลงธีมตอน Lauriel เปิดตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ว่าปีนี้เพลงนั้นได้แปลงเป็นภาษาไทยแล้วครับแล้วก็ได้พี่มุกวรณิตนะมาร้องด้วยเพราะด้วยนะต่อมาฮีโร่ตัวที่ สอง นั่นก็คือวาวไฮนั่นเองครับพ่อหนุ่มผู้คุมกฎแห่ง สอง โลก skin Dimension Breaker วาวไฮเนี่ยเปิดตัวในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า เนื้อเรื่องของวาวไฮเนี่ยมันเริ่มต้นจากโศกนาฏกรรมอันแสนโหดร้ายในอดีตได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กชายคนหนึ่งไปตลอดกาลจากวิดีโอ cinematic เนี่ยมันย้อนกลับไปตอนเด็กของวาวไฮซึ่งตอนนั้นเขาเนี่ยอยู่ในสภาพสะบักสะบอม สภาพเมืองถูกทำร้ายมีไฟไหม้วาวไฮเนี่ยได้จ้องไปที่เด็กคนหนึ่งที่ถูกปีศาจต่างมิติทำร้าย ซึ่งผมคิดว่าเด็กคนนั้นน่าจะเป็นเพื่อนของเขาเพื่อนของวาวไฮยอมแลกชีวิตและมอบพลังทั้งหมดให้วาวไฮเขาคงคิดว่าตอนนี้ปีศาจมันเยอะมากเขาใกล้ตายแล้วเขาเลยใช้วิธีนี้เพื่อทำให้วาวไฮเนี่ยมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปแน่นอนครับวาวไฮไม่ต้องการแบบนั้นเขาตะโกนสุดเสียงพร้อมกับน้ำตาที่ไหลรินแต่ทุกอย่างมันก็สายไปแล้วเกิดการระเบิดครั้งใหญ่และประตูมิติได้เปิดออกดูจากสีหน้าของวาวไฮหลังจากนั้นทำให้ผมรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้คงจะเป็นแผลในใจแล้วก็เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลก่อนที่จะไปเนื้อเรื่องกันต่อสังเกตจี้ตรงที่คอเขาที่เป็นรูปดาวสี่แฉกอะซึ่งสิ่งนี้แหละใช้เปิดประตูมิติได้ย้อนกลับไปดูที่คลิปของลอเรียลจะเห็นว่าเธอก็จะมีสิ่งของจี้เป็นรูปดาวแฉกๆแบบนี้เหมือนกันแล้วลอเรียลก็ใช้สิ่งนี้เปิดประตูมิติได้เหมือนกันอ่ะอันนี้ข้อมูลแรกนะต้องรู้ไว้ก่อนหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นความรู้สึกผิดได้ถาโถมใส่วาวไฮอย่างหนักแต่กลับกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาต้องแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆด้วยพลังที่รับมาและแรงขับเคลื่อนจากความเจ็บปวดทำให้วาวไฮเนี่ยเติบโตและกลายเป็นนักล่าปีศาจข้ามมิติเขาท่องไปมาระหว่างโลกและมิติที่แตกต่างกันเพื่อปฏิบัติภารกิจของตนเองกลับมาในปัจจุบันวาวไฮในวัยหนุ่มเนี่ยได้ใช้จี้รูปดาวสี่แฉกนั้นเดินทางข้ามมิติไปอีกโลกซึ่งพออยู่ในโลกนี้เนี่ยจี้ของเขาก็จะกลายเป็นปืนคู่ใจกลับมาที่ประเด็นจี้ของวาวไฮอีกครั้งตอนแรกผมบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยมันใช้เปิดประตูมิติใช่ไหมซึ่งจี้ลักษณะนี้ของวาวไฮแล้วก็ของลอเรียลเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งในรูปร่างหรือสิ่งที่ใช้สะสมพลังของไซบิลซึ่งไม่ว่าใครจะมีอันนี้ก็สามารถใช้พลังในนั้นได้ยกตัวอย่างเหมือนลอเรียลเนี่ยไปเจอจี้นี้มาแล้วเธอบอกว่าเป็นพลังของท่านอากิระแล้วเธอเนี่ยเอามาใช้ได้เป็นบอสฝั่งปีศาจเนาะหรือเป็นเพื่อนของวาวไฮที่ได้มอบพลังนี้ให้แก่เขาก่อนที่เขาจะตายในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยเออกลับมาที่เนื้อเรื่องอีกครั้งวาวไฮในวัยหนุ่มก็ต่อสู้กับศัตรูอย่างเฟียวฟ้ามะพร้าวแก้วแล้วเขาก็ได้เปลี่ยนรูปร่างซึ่งครั้งนี้วาวไฮเหมือนใส่ชุดเกราะสุดเท่จัดการศัตรูได้หมดไม่ว่าจะซึ่งซึ่งหน้าหรือมาจากข้างหลังและช็อตถัดไปก็คือเขาในถือจดหมายหรืออ่านเอกสารบางอย่างภาพหลังจากนั้นเนี่ยมันมาเฉลยว่าในตอนนี้เนี่ยเขามาปราบศัตรูอยู่ในโลกอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเอกสารนี้มันมีหน้าไวโออยู่ จากข้อมูลที่ผมไปหามาเนี่ยเอกสารที่วาลไฮอ่านเนี่ยมันเป็นคำสั่งลับจากสมาคมให้มาประจำการที่โรงเรียนหนึ่งในเมืองนีโอโตเกียวเพื่อศึกษาข้อมูลของไวโอเลตโดยให้เขาเนี่ยปลอมมาเป็นอาจารย์ที่นี่แต่ purpose ต่างๆเนี่ยยังไม่รู้นะจุดประสงค์ของวาลไฮเนี่ยมาเพื่ออะไร แล้วฉากถัดไปตามเรื่องครับวาลไฮก็ได้มาทำงานที่โรงเรียนที่ไวโอเนี่ยเรียนอยู่ในฐานะคุณครู ซึ่งเหมือนว่าวันนี้เนี่ยเขาจะมาทำงานเป็นวันแรกด้วย ซึ่งจี้ดาวสี่แฉกที่ห้อยคอตอนเด็กเนี่ยตอนนี้เขาไม่ได้ห้อยคอนะเขาใช้โซ่แล้วก็พันที่มือ ผมคิดว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันสะดวกตรงที่ว่าเขาจะใช้ข้ามประตูมิติแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นอาวุธปืนได้ง่าย พอวาลไฮเดินผ่านตึกห้องพยาบาลชั้น สอง ที่ลอเรียลอยู่เนี่ยเขาก็ detect ได้ถึงพลังผิดปกติบางอย่าง คือเอ๊ะพึกขึ้นมาเลยอะซึ่งลอเรียลเองก็รู้ดีว่าวาลไฮเนี่ย detect อะไรบางอย่างได้ดูสายตาที่เธอมองสิตัวร้ายสุดๆ จากนั้นวาลไฮก็เดินไปที่ตึกเรียน cinematic มันจบประมาณนี้นะครับซึ่งลักษณะวาลไฮผมคิดว่าน่าจะเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ไหมด้วยความที่เนื้อเรื่องของวาลไฮวิดีโอ cinematic เปิดตัวเนี่ยมันมีแต่ภาพไม่มีคำบรรยายดังนั้นทุกอย่างที่เล่าคือการตีความแล้วก็แตกประเด็นของผมเองเนาะอาจจะมีผิดอาจจะมีถูกมีอะไรก็มาพิมพ์คุยกันได้เรื่องเรื่องจบไปคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า skin วาลไฮ Dimension Breaker ที่เพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆปีนี้ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีกิมมิคอะไรที่น่าสนใจเจ๋งๆกันบ้าง อันแรก ซี จี เปิดตัว skin โคตรของความเท่เท่สุดๆ เท่จัดเท่จนไม่รู้จะว่ายังไง คือมันดูดีดูกระชับดูทันสมัยเข้ากับความเป็นวาลไฮในจักรวาล Dimension Breaker มากๆ แค่ดู ซี จี เราก็จะพอรู้ว่าเออเนื้อเรื่องประมาณไหนอะไรเงี้ยต่อมาครับ skill หนึ่งพอโดนศัตรูเนี่ยก็จะเป็น detail เหมือนเป็นสีดำๆแดงๆอ่ะเหมือนเป็นพลังที่มาจากอีกโลกหนึ่ง skill สองพอโดนศัตรูเนี่ยจะเห็นเหมือนประตูมิติที่เปิดออกมีโซ่สีเหลืองล็อกศัตรูอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แสดงถึงความเป็นผู้พิทักษ์มิติที่เดินทางข้ามมิติได้ และตัดไปที่ ultimate ของวาลไฮครับมันจะมีไซบิลสีม่วงอยู่ข้างหลังตอนเขาใช้ ulti เห็นไหมทุกอย่างเข้าธีมฮีโร่ทะลุมิติสุดๆ ต่อมาสิ่งที่ทุกคนกำลังรอคอยก็คือฮีโร่ตัวนี้เนี่ยถ้าเลือกไปมันจะเปลี่ยนอะไรใน map คำตอบก็คือเปลี่ยนมังกรเล็กใครหลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกไม่ว้าวรู้สึกผิดหวังว่ามันไม่ค่อยเปลี่ยนไม่ค่อยมี Impact กับรูปลักษณ์ของ map เท่าไหร่ แต่ไม่ต้องตกใจครับเพราะ skin วาลไฮ Dimension Breaker เนี่ยมีจุดเด่นที่สุดที่ฮีโร่ตัวอื่นในจักรวาลนี้ไม่มีนั่นก็คือเขามี Demon Form เมื่อแวนเนี่ยเก็บ stack ครบสี่ stack วาลไฮก็จะกลายร่างเป็น Demon Form สุดเท่เหมือนที่เราเห็นใน ซี จี เลย ซึ่งในฐานะผู้เล่นเนี่ยนอกจากความสวีวีวีความเท่ มันดูง่ายด้วยว่าตอนนี้เนี่ยแวนกำลังติด buff อยู่ยิงเร็วอะไรเงี้ยเออแล้วตัดไปที่ตอน warp ก็โคตรเท่คือเหมือนในวิดีโอเปิดตัวเลยมี feeling แบบ warp ไปอีกโลกหนึ่งเพื่อจัดการปีศาจอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นไหมถ้าใครที่ดูเนื้อเรื่องไปด้วยเนี่ยก็จะอินว่าสิ่งนี้มันคืออะไร แล้ว detail ยังไม่หมดแค่นั้นครับอัดแน่นจริงๆแวลไฮเขาจะมี random animation เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตอนอยู่เฉยๆ ตอนวิ่ง หรือแม้แต่ท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกิมมิคที่ใส่เข้ามาให้รู้ว่ามันเป็น detail ของ skin ที่ผู้พัฒนาเนี่ยตั้งใจทำจะเห็นได้ว่า Dimension Breaker เนี่ยเข้าปีที่ หก ปีนี้แล้วเนี่ย skin ของฮีโร่เนี่ยมีการพัฒนาใส่ใจรายละเอียดแล้วก็สวยมากขึ้นเรื่อยๆสวยมากขึ้นเรื่อยๆเลยโคตรเทพคือไม่แปลกเลยที่ใครหลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอ skin นี้แล้วก็สะสมทุกตัวมาครับหัวข้อสุดท้ายในในจักรวาล skin Dimension Breaker เนี่ยก็มีฮีโร่ถึง หก ตัวแล้ว ผมก็จะมีข้อมูลความสัมพันธ์กันว่าในเมืองนีโอโตเกียวโรงเรียนที่ทุกตัวละครเข้ามาอยู่เนี่ยใครทำอะไรที่ไหนเป็นอะไรบ้างสองฮีโร่แรกก็คือไวโอเลตและเทวนาครับสองคนนี้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน แล้วก็สนิทกันมากในฐานะผู้พิทักษ์มิติที่เคยทำภารกิจร่วมกัน ในการล่าหรือจัดการศัตรูยากๆเนี่ยบางครั้งไวโอเลตเนี่ยก็จะมี ขอให้เทวานัสเนี่ยมาช่วยบ้างจากวิดีโอเปิดของเทวานัสที่โคตรเทพต่อมาครับนาครอสนาครอสเนี่ยเพิ่งเข้ามาในเมืองนีโอโตเกียวซึ่งเขาเนี่ยเข้ามาเพราะต้องการตามหาข้อมูลของไวโอเลตและเทวานัสเขาก็เลยเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้เพราะรู้ว่าสองคนนี้อยู่ที่นี่ไงในจักรวาลนี้เนี่ยนาครอสเนี่ยอายุเท่าเทวานัสเขาเข้ามาเป็นนักเรียนใหม่เรียนห้องเดียวกับเทวานัสเลยเออมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่นาครอสเนี่ยเจอลอเรียลครั้งแรกเขาก็เอ๊ะว่าคนนี้มีพลังความมืดแปลกๆฮีโร่ตัวต่อมาก็คือไอริไอริก็คือเป็นอีกหนึ่งฮีโร่นักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนี้แต่ดูเหมือนว่าไอริเนี่ยจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับนักเรียนคนอื่นดูไม่ค่อยรู้จักคนอื่นด้วยนะสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าผู้พิทักษ์มิติเนี่ยมีหลายคนมีหลากหลายทุกคนไม่จำเป็นต้องรู้จักกันไอริเหมือนจะเหงาสุดไม่เกี่ยวข้องกับใครเลยนอกจากต่อสู้กับลอเรียลแต่ว่าเธอเนี่ยดูสนิทกับไซบิลมากๆนะมีการกอดมี skinship อะไรแบบนี้ถ้าใครไปดู skin ของไอริเนี่ยเราจะเห็นเขาสองข้างที่เหมือนปีศาจและด้วยความที่ไอริข้อมูลมันน้อยผมไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆไอริเนี่ยเป็นคนดีหรือเปล่าหรือมีเหตุผลมี hidden agenda อะไรซ่อนอยู่ข้อมูลกว่าจะออกก็คือต้องรอตัวอื่นที่มันเกี่ยวกับไอริอีกทีหนึ่งนะในส่วนนี้นักเรียนไปแล้วสี่คนทีนี้เรามาอยู่ที่ครูกันบ้างสองคนเริ่มที่ครูคนแรกอาจารย์ลอเรียลครับเป็นครูประจำห้องพยาบาลที่ดูสวยน่ารักใจดีแต่ที่จริงเป็นฮีโร่ตัวร้ายตัวเดียวในจักรวาลตอนนี้เธอได้รับจี้รูปดาวแปลกๆที่มีพลังของคนที่เธอเรียกว่าท่านอากิระซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นบอสใหญ่หลังจากที่ลอเรียลเนี่ยได้พลังนี้เธอก็สามารถเปิดประตูมิติส่งผลให้ปีศาจเนี่ยเข้ามาสร้างความวุ่นวายในเมืองนีโอโตเกียวได้มากขึ้นนอกจากหวยความซวยตกที่ประชาชนก็จะตกที่ผู้พิทักษ์มิติที่ต้องจัดการปีศาจมากขึ้นลอเรียลเป็นตัวร้ายที่เขาวางไม่น่าสนใจนะรูปร่างลักษณะภายนอกดูเป็นคนดีดูช่วยเหลือผู้คนแต่ว่าจริงๆอ่ะมีด้านมืดที่ซ่อนอยู่นอกจากไวโอเลตและเทลนัสที่รู้จักอาจารย์ลอเรียลที่โรงเรียนอยู่แล้วใช่ไหมสองคนนี้จะ detect ไม่ค่อยออกว่าลอเรียลเป็นยังไงแต่ว่าฮีโร่คนอื่นไม่ว่าจะเป็นนาครอสไอริวาลไฮเนี่ยเขาจะ detect ได้ว่าลอเรียลเนี่ยมีพลังปีศาจแปลกๆอยู่เออและครูอีกคนก็คืออาจารย์วาลไฮครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆเขาคือผู้พิทักษ์มิติที่เปิดประตูมิติได้เหมือนอาจารย์ลอเรียลเลยเขามาเป็นครูที่โรงเรียนนี้เพราะว่าได้รับภารกิจลับมาให้หาข้อมูลของไวโอเลตซึ่งครั้งแรกที่อาจารย์วาลไฮเจออาจารย์ลอเรียลเนี่ยเขาก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับอัปเดตแล้วสำหรับประวัติ skin ของฮีโร่จักรวาล Dimension Breaker ทั้งหกตัวจัดมาให้ครบกันแล้วในปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไวโอเลตเทวานัสนาครอสลอเรียลไอริและวาลไฮต้องคอยมาดูกันว่าปีหน้าเนี่ยจะมีฮีโร่ตัวไหนเข้ามาเป็นหนึ่งในจักรวาล Dimension Breaker อีกมันจะมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมีความเกี่ยวข้องกับตัวละครอื่นรวมถึง skin ที่ยิ่งมียิ่งสวยขึ้นไปเรื่อยๆ detail มันเยอะขึ้นไปเรื่อยๆจะขนาดไหนต้องคอยดูแล้วอาจจะมี detail อื่นๆที่ทำให้เราว้าวก็ได้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามไปและสวัสดีครับ